ขอบคุณครับผมไปบักปะบูครับผมนะครับเอาไก่มาฝากคุณพ่อจ๋า
หนูหนูพ่อในทางในมีหนูอ่ะ
นี่บ่มีอย่างเนี่ย
มีหนู
ขุนเดชนะครับ ขอมาฝากกะสิซับต้มแซ่บๆมื้อนี้ละ เว้ย
ตัวนี้ว่าตัวมันตีแผลไหม
<laughs> สงสัยว่า
ตัวนี้อยู่จ้าผมสู้บอกที่ดีว่า มันแผลก็รักษาแผลแล้วมันไม่ขาวให้ลองกินมันก็ว่าดิ ซับหัวมันสามเดือนไปเข่าเขา ซับหัว
แมนแมน ขัวหนูพี่น้องขัวหนู
โอ้ยพันเอา
มาเดี๋ยวพออมป้อนลูกมันฮ้อน
ดูดอกมันเพชรลูกเพชร
เอาลูกเอา ลูกเผ็ดมันสิเผ็ดเอาเร็วๆไม่ป้อนดูดป้อน เอาลูกว่า
คำเขาคือกุยแล้ว
นี่มันฮ้อนเนี่ยพอดูดป้อนมา อืม ครับเพราะว่าต้มมันโดดเนี่ยมันเป็นไก่ไก่เข่าไก่เปื่อย มันไก่ครับตากล้อง
มันค้าง
ไม่ยัง
ตาค้างอย่างนี้
ชูรสใส่โอ้
กูเรียกมึง
ครับใส่ลงไปเลยเพราะว่ามัน
เรียกมึงมึงก็ไม่ตอบกูว่าไอ้ผีเข้าหรือเปล่าตา
ได้บันข้นได้บัน นี่มันไม่จวดจวดเลย
กูโดนอยู่เนี่ย
รอมันโดดๆนั่นเปื่อยประมาณหนึ่งชั่วโมงไปเปื่อยแน่นอน
แต่บ่ย้อนผมละพัก เมียนข้าวต้มหรอก
โอ้ยให้น้ำบกเขาจะมาเติมอีกทีหนึ่ง ใส่รสดีชูรสแล้ว
เนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ว่าบ่อันแซ่บ
หมดแล้ว โอ้ยพี่น้อง เปื่อยแน่ละเริ่มเปื่อยแล้วครับผม พูดนะ โอ้ย
เออโอ้ย เหนียวใส่มือ แซ่บแล้ว
สุดยอดแซ่บ
เดี๋ยว
ก็รอมันไปเปื่อยเนี่ย
เหลืองเปื่อยแดง
เจ้าสิกินกระดูกมันบ่
บานแดงแดงมันยังเขา
มันแม่นเด้อ มันจะหมเขาบ่
ได้ได้
ฮะ
เพราะถ้าสั่งได้
เสียปรุงแซ่บแล้ว แม่นบ่
อืม
อืมยายย่องกับของนี่ใส่บ่ดี
พอเลยน้ำปลาเกลือใส่หลายแล้วก็น้ำปลาน้ำบ่แห้งเนี่ยมันก็บ่แม่นบ่ล่ะ
แม่นกินง่ายหลายบ่แม่นอยู่ในภัตตาคารเนาะ
โอ้ยแดง ลบแล้ว อาจารย์ต้อง
แต่บ่ได้กินภัตตาคารก็ไปตัวว่าติ
อาจารย์ลบออกอาจารย์ อาจารย์ลบคลิปพวกนี้ออกแล้วไม่อยาก
แซ่บ
บอกแม่นไปซื้อเด้ออย่าเครียดกันเด้อว่าติ
อาจารย์
เครียดได้อพะยีหัวโล้น
เออเครียดก็เครียดซั่นแหล้วเครียดก็อยู่
ลบอาจารย์เขาเอาเอาออกมอนมันแดง
ไอ้ฮักน้องคือเก่าล่ะ
ลบถึงเลยที่เพจ้เป็นเมื่อไหร่
โอ ย เทบึ้มไปเด้อพะยี
เทบ่ได้มัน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 ฮ้อนอยู่ดิ
มันหอดเด้อ พี่น้องเบิ่งรถมันจอบเบิ่งรถ
ไก่เลยครับหอม
ไก่ โอ้น้ำเทใส่แล้ว
เคนั่นกับสี่เดือนเลยอาจารย์สามเดือนสี่เดือนแล้ว
โอ้ย
ถึงลบถึงแต่ก่อนผมจะส่งไปก่อน
หมดแล้ว เดี๋ยว สอนนี้พี่น้อง
ผู้ใดปรุงวะ
นะเนี่ยมันสิแล้วมันเสียบ
แซ่บไหนมันแซ่บขึ้น บ่แซ่บบ่แซ่บ
ผู้ใด ผู้ผู้ใดสาบวะ ถึงว่าได้ไปหามันหนูนี่ได้สาสาสา ว่ากันผู้สาบยาดีบ่กินได้
กินเนี่ยไปย่องในเพิ่นหลาย
ลูก ลูกมาต้มไก่สุกแล้วลูกบังลามาลูกเร็ว ลูกเร็วลูกมาลูกมา มาโอ้พี่พี่
โอ้ยจะไปเอาใจลูกเนาะห้าขวบเอ
พ่อเฮ็ดไว้เห็นแล้ว เออสด้ลูกสดล้างปากโอ้สดแล้ว
ย
โอ้จังไดลูก
ยำก้อนแน่
โอ้ยำปอดบ่
มันสิฆ่าข้อลูก
ปัดกินข้าวลูกกินข้าวพุ่นน่ะต้มไก่สุกแล้ว
ยำแน่ลูกแห้งมึงมีแก้วอ่ะ
ปื๊ดพุ่นน่ะ เออนอนต่อลูกนอนต่อ นอนต่อลูก
หาอะไรโอ้ยนอนต่ออีก
นี่นี่ ลั่นลั่น
สิกินเนาะ
โอ้ยลุยเลยพี่น้องบัดร้อน
มากินได้กระดูกกินแต่เนื้อได้ข่อย
แน่ตลาดว่าไป
คุณครูกินแม่งได้ได้บ่
น้ำกันว่าผู้เฒ่าไม่ยิ่งว่าเออมันกระบูนบ่พิษกระบูนบ่
เออแก้วบอกผมซื้อแม่เบิดแล้ว
อืม
ผู้เฒ่าวันนอกเขาจะไม่ฟันโอ้ย
อาจารย์ แม่งได้ยังไง
เนาะอาจารย์บอกลูกไม่ย่านจะพิษกระบูนลูกเนาะ
แก้วบอกผมซื้อมากเลย
อืม
แล้ว
อีหลีเลยเมียผมเนี่ยกินหยังกะยาก
เจ้าขึ้นมาพาเบิด
คือแก้วบอก
ป๊าดแซ่บกว่าเงี้ย
เดี๋ยวเข้าอยู่ใส่ก็บ่ใส่บัดนี้
ใส่แล
แซ่บป่ะ
ไป้แล้วโอ้ยโอ้
วโอ้ยเนาะ
อืมบักลา
ว้าวยังก็ได้บ่ฟัง
บ่เห็นดิ
บักลาก็ต้อนแต่เนื้อแต่ลูก
อยู่ร้อง อยู่ร้องตุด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 
นะ เอาเลยต่อเลยไอ้เบ้า
เราเมื่อกินมาก
โอ้ละเมอกินเลย
นอนอยู่กับปุ๊กว่าละเมิดไป
บู๊ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เลยสิบโมงเลย
อืม
โอ้ย
เลยเพี้ยนไปเนี่ย
อื
มันฉันบ่ได้ตัวกัน
สิเพี้ยนเลยเด้
ม
มิโก
พระฉันบ่ได้เด้นี่
สา สี่โมงเก้านาทีเด้ พาไปถึงมาสันเพี้ยนเลยเด้
แซ่บป่ะแซ่บเนาะ
ครับ
อืม
แอบอยู่ครับไก่ผมสับ
ใจผมสับเด้อ
น้ำมันน้ำมันเป็นน้ำมันอย่างเขาเขา
วันนั้นใส่จันดูเดี๋ยวใส่น้ำไปจักกันไหม
เขาบอกว่า โอ้น้ำตก
จะมาพ่อจ้าคือดีดีเลย เออมันกระเถาเถาเออลูกเอ้ย จังหน่อยมึงเดี๋ยวเบิ่งพ่อหลองมึงอย่าว่าแต่พ่อจ้า
เฮ็ดแก้วแล้ว
อู้ส่งผมมาเลย
เมื่อนี้ก็มาต้มไก่พ่อจ๋าไก่ไผก็
ครับผม ไก่ปลาทูท่องไป
บักคุณเดช
ใจคุณเดช
ไก่คุณเดชคุณเดช
ไก่มันแพ้ก็เลยมาเลี้ยงก็
ครับ
ครับแมน
ขอให้พ่อจ๋า
ตัวต่อไปไก่คำตะงาน้อง
เนอทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงหนึ่งสองสามเย้ ลุยลุยลุย
ลุยลุยลุย
โอ้เจ้า
พูดอะไรกันเอา
แกบอกกวักเราเด่น
จานเอ้ยเสีย
ครับ
เขาแย่อ้วน
อาจารย์เฮี้ยมมากเลยมึงเขา
เป็นยังลูก
เรามักบอกเลยเนาะ
ผู้ใดก่อน
อืม
การเยี่ยม
อืม
บ่ได้เห็นเราอยู่เลย
เราไม่เคยรู้ว่าเว่าหยอกเว่าอีหลีเรามังแต่อาจารย์เองไหม
เอา
ค่ะ
วนไปหาอาจารย์เองมัน
เขาเรียก
ต้องมังอาจารย์เองเหรอ
เยอะ เว่าหยอกเขาไม่เล่นเนาะไอ้กู
ไอ้ปากใจหลายผมเข้ม
ว่าปุ๊บว่า เราเล่นเชิงได้บ่พะนะ
ปลาลำมัน
เราก็จะเปรียบเทียบเรียงเล่นเชิงใส่กับอาจารย์มา
บ่
เอาอยู่ถ้าอาจารย์เนี่ยเห็นเชิง
อืม
หืม
คุณเดชได้ไกลคุณเดชได้บ่แม่นคุณไก่เลย
สวยพูน
แก้วมันแล้วแก้วมันแล้ว
กำลัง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 
มันแข็งนะครับ
น้ำแข็งบ่บ่ครับครับครับ
ใจอยากไปกินข้างล่างไปแล้วเนาะนี่กลัว อ่ะจังเย็นเนาะอยากบ่ลูก
ตะกี้กินของกินน้ำก็จะกินแต่ห้องล่างเลย
เนาะ
เหนียวบ่ได้ได้
ข้างล่าง
แม่น
ตะกี้กินของกินน้ำกินแต่ห้องล่างไม่
ไม่ใช่
กินห้องเทิง
ข้างล่างเลย
แม่น
ของบนมันดีแล้ว
ห้องล่างแง้มก็เสียกินห้องล่างแง้มไรเสียบแง้มนั่น
เข้มบ่พอเนาะ
อืม
น้ำต้มใส่มัน
ปลาแล้วด้วย
อันนี้บ่
อะไรน้ำต้ม พอดีอยู่ต้ม
อิ่มไม่ได้พอเด้อสิพาลูกไปหาหมออาจารย์ไม่ได้ล้างจานซอยเด้อ
ครับครับว่าอย่าง
ขอบคุณอาจารย์ละล้างจานเด้อลูกสิล้างบ่ ล้างจานบ่ลูก
ไปพักวันรองไว้
มันเป็นหน้าที่ผมเนี่ย
โอ้โห ปาดโอ้ยโอ้ยเอ้ย
เอาบ่ดีแม่
ปา
กินแล้วมันก็บอกจะสั่นลูกเจ้าแม่
ด
นี่ว่าว่าเป็น
พอเลี้ยงมาดีเนาะ
อะไรก็ลูก
พอเลี้ยงมาดี
พ่อไหนลูก
พอร้องเลี้ยงมาดี
ไปลูกไป
ไปเลยไปเลยไปเลย